สวัสดีค่ะ มีเรื่องเอ่อน่าสนใจในตลาดการเงินช่วงนี้นะคะ ที่หลายคนอาจจะเอ๊ะสังเกตเห็นเหมือนกัน คือบางทีเราเห็นราคาทองคำที่แบบเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยดั้งเดิมเลยนะคะ ดันเคลื่อนไหวไปทางเดียวกับ Bitcoin ซะงั้นอ่าซึ่งเป็นสินทรัพย์ Digital ที่ใหม่กว่ามาก ปรากฏการณ์นี้เอ่อทำให้นักลงทุนหลายคน เอ๊ะงงๆกันไปเลยนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าจับตามากจริง ๆ ครับช่วงนี้
เป้าหมายของเราก็คือเราลองมาดูกันไหมคะว่าทำไมสินทรัพย์สองอย่างที่ดูต่างกันมากๆเนี่ย บางทีถึงมีจังหวะขยับไปในทางเดียวกันได้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับตัวสินทรัพย์เอง หรือว่ามันสะท้อนภาพใหญ่ของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเอ่อบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐยังไงบ้าง โอเคค่ะ เรามาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ
ครับ
คือต้องยอมรับนะคะว่าการที่ทองคำกับบิตคอยน์บางทีก็วิ่งด้วยกันแบบนี้ มันดึงดูดความสนใจของตลาดมากๆเลย แล้วมันก็ยิ่งทำให้คนพูดถึงแนวคิดที่ว่า หรือว่า Bitcoin กำลังจะเป็นทองคำ Digital จริง ๆ แล้ว
ใช่ครับ คือความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงของเรา ครึ่งปีแรก ช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเอ่อทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาบอกว่าแย่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นู่นเลย
โหนานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และสาเหตุหลักๆ ที่เขาพูดถึงกันตอนนั้นก็คือ ความกังวลเกี่ยวกับเอ่อสถานการณ์คลังของสหรัฐ แล้วก็มีเรื่องดุลการค้าด้วย พูดง่ายๆก็คือ ตลาดเริ่มไม่ค่อยแน่ใจในความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนแต่ก่อน ปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่มันเอ่อบั่นทอนความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ที่เคยเป็นเหมือนหลุมหลบภัยชั้นดีมาตลอด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ พอคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นในดอลลาร์แล้วเนี่ย สัญชาตญาณนักลงทุนก็คือต้องหาที่ไปใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ซึ่งตามข้อมูลก็บอกว่าคนก็เทขายดอลลาร์กัน แล้วก็หันไปซื้อทองคำอันนี้ก็ดูเป็นเรื่องปกติที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็น pattern ปกติ
แต่ที่น่าสนใจนิดหน่อยในสถานการณ์นั้น คือข้อมูลบอกว่าเงินไม่ได้ไปแค่ทองคำอย่างเดียว แต่ยังไหลไปที่เอ่อสินทรัพย์ Digital อย่าง Bitcoin ด้วย อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ การไหลของเงินทุนตรงนี้น่าสนใจมาก ถ้าเรามองในกรอบของสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven นะครับ ทองคำนี่คือตัวจริงเสียงจริงเลย ครองตำแหน่งนี้มาลานมานานมาก เป็นอันดับแรกที่คนนึกถึงเวลาตลาดไม่แน่นอน
ค่ะ แน่นอน
แต่สำหรับ Bitcoin เนี่ยเอ่อตามข้อมูลที่เราดูนะครับ มันยังอยู่ในช่วงเหมือนกับพิสูจน์ตัวเอง สร้างชื่อในฐานะทองคำ Digital ที่หลายคนเรียกกัน แต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดในช่วงหลังๆ ก็คือพฤติกรรมราคาของมัน เริ่มจะคล้ายๆ สินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น คือเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวไปทางเดียวกับทองคำมากกว่าที่จะผันผวนไปตามตลาดหุ้นเหมือนแต่ก่อน
อืม
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยนะครับ คือคุณสมบัติพื้นฐานของ Bitcoin เอง ที่มันทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาธนาคารกลางของประเทศไหนเลย เป็นระบบกระจายศูนย์จริง ๆ
นั่นสิคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่อาจจะทำให้หลายคนสงสัย คือในเมื่อ Bitcoin มันออกแบบมาให้เป็นอิสระ ไม่เกี่ยวกับระบบการเงินเดิมๆทำงานด้วยเทคโนโลยีของมันเอง แล้วทำไมเอ่อทำไมราคาในตลาดมันยังดูเหมือนตอบสนองต่อปัจจัยที่กระทบเงินดอลลาร์อยู่เลยล่ะคะ มันดูขัดขัดๆกันไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเลย คือถึงแม้ทางเทคนิคเนี่ยบิตคอยน์มันจะทำงานด้วยตัวเองไม่ขึ้นกับใคร แต่ในโลกความเป็นจริงของการลงทุนนะครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า ราคาบิตคอยน์เนี่ยมันมักจะเคลื่อนไหวไปตามปัจจัยใหญ่ ๆ ทางเศรษฐกิจ หรือที่เราเรียกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาค macro trends
อ๋อค่ะ
ซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่มันมีอิทธิพลโดยตรงต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เช่นเอ่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ภาวะเงินเฟ้อ หรือแม้แต่สภาพคล่องในระบบการเงินโลกเองก็ตาม
อืม
และประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือข้อมูลชี้ชัดเจนว่า Bitcoin มีความสัมพันธ์ในเชิงตรงกันข้าม หรือที่เรียกว่าความสัมพันธ์แบบผกผัน ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
ผกผัน
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือมันมักจะเคลื่อนไหวสวนทางกันนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าบิตคอยน์ก็มักจะปรับตัวลง แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลงบิตคอยน์ก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นครับ
อ่า แล้วพอจะเจาะจงลงไปได้ไหมคะว่า อะไรคือกลไกหลักๆ ที่ทำให้มันเอ่อสวนทางกันแบบนี้ ข้อมูลเขาชี้ไปที่เรื่องอัตราดอกเบี้ยกับนโยบายการเงินใช่ไหมคะ มันทำงานยังไงคะในทางปัจจุบันปัจจุบันคะ
คือการตัดสินใจเชิงนโยบายเกี่ยวกับเศรษฐกิจ หรือที่เราเรียกว่านโยบายการเงิน monetary policy ซึ่งผู้เล่นหลักในเกมนี้ก็คือ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองครับ
ค่ะ เฟดนี่เอง
ลองนึกภาพตามนะครับ กลไกมันเป็นแบบนี้ครับ คือเวลาที่เฟดมองว่าเศรษฐกิจอาจจะร้อนแรงไป หรือต้องคุมเงินเฟ้อ แล้วเขาตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือเงินดอลลาร์มันจะดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนทั่วโลก เพราะว่าการถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น เหมือนดอลลาร์เป็นแม่เหล็กดูดเงินเข้ามา พอมีความต้องการดอลลาร์มากขึ้น ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็เอ่อการกู้ยืมเงินอาจจะยากขึ้น แพงขึ้นด้วย ความน่าสนใจของสินทรัพย์ที่ถูกมองว่าเสี่ยงกว่า อย่าง Bitcoin หรือแม้แต่หุ้นบางตัวก็จะลดลงไป นักลงทุนอาจจะรู้สึกว่าเอ่อไม่จำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้น ถือสินทรัพย์ปลอดภัยกว่า หรือที่ให้ผลตอบแทนดีในรูปดอลลาร์ดีกว่า ทำให้ความต้องการบิตคอยน์ลดลง ราคาเลยมีแนวโน้มปรับตัวลงตามไปด้วย
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ
ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเฟดมองว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือช่วงที่สภาพคล่องในตลาดมันตึงตัว แล้วเขาตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง หรืออาจจะใช้นโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี อัดฉีดเงินเข้าระบบ
ค่ะ
ผลก็คือ ค่าเงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลง แล้วสภาพคล่องในระบบก็มีมากขึ้น เงินก็จะเริ่มหาทางไปครับ ไหลออกจากสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำไปหาสินทรัพย์ทางเลือกที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงกว่า ซึ่ง Bitcoin ก็เป็นหนึ่งในนั้น ความต้องการบิตคอยน์จึงมักจะเพิ่มสูงขึ้นในสถานการณ์แบบนี้
อืม
นี่แหละครับ คือภาพที่ชัดเจนของความสัมพันธ์แบบผกผัน ระหว่างนโยบายการเงิน ดอลลาร์ แล้วก็บิตคอยน์ที่ข้อมูลเขานำเสนอมา
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเป็นลูกโซ่เลยนะคะ พอเฟดขยับดอลลาร์ขยับแล้วบิตคอยน์ก็ขยับตาม แต่สวนทาง แสดงว่าพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ถึงแม้บิตคอยน์จะยืนได้ด้วยตัวเองทางเทคโนโลยี คือไม่ได้ขึ้นกับใคร แต่ในโลกการลงทุนจริง ๆ ราคาของมันก็ยังผูกติดอยู่กับปัจจัยเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมมากๆ โดยเฉพาะความเชื่อมั่นในดอลลาร์แล้วก็การตัดสินใจของเฟด ซึ่งก็ทำให้ในบางจังหวะมันก็แสดงพฤติกรรมคล้ายๆ ทองคำที่ก็มักจะวิ่งสวนทางกับดอลลาร์เหมือนกัน
ใช่ครับ สรุปได้ตรงประเด็นเลยครับ การที่ราคาทองคำกับบิตคอยน์เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันในบางช่วงเนี่ย มักจะเกิดขึ้นในบริบทที่สินทรัพย์ทั้งสองมันทำหน้าที่คล้ายๆกัน คือเป็นทางเลือกหรือที่พักเงินในยามที่นักลงทุนรู้สึกไม่มั่นใจในค่าเงินดอลลาร์ หรือกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมอะครับ
ค่ะ และถึงแม้ Bitcoin จะถูกสร้างมาให้เป็น Digital ดูเหมือนจะหลุดจากกรอบเดิมๆ แต่จากที่เราคุยกันมันก็ชัดเจนว่ามันยังตอบสนองยังมีนัยสำคัญต่อนโยบายการเงินแบบเดิมๆ อย่างการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดซึ่งก็เป็นผลมาจากความสัมพันธ์แบบผกผันที่ค่อนข้างชัดเจนกับดอลลาร์นี่เองนะคะ
ถูกต้องครับ พฤติกรรมที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันสะท้อนภาพที่น่าสนใจนะครับ คือบทบาทของ Bitcoin ในโลกการเงินเนี่ยมันยังไม่นิ่ง มันกำลังพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากช่วงแรก ๆ ที่อาจจะถูกมองเป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไรความเสี่ยงสูงมากๆ ตอนนี้มันเริ่มแสดงคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้นักลงทุนบางกลุ่มมองว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆ สินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น จนเกิดเป็นคำว่าทองคำ Digital ขึ้นมา
อืม
และแน่นอนว่ามันก็อ่อนไหวต่อปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะตัวแปรที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าเงินดอลลาร์ ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะครับ เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันของสินทรัพย์ต่างๆ ในตลาดโลกจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เก่าแก่อย่างทองคำสกุลเงินหลักอย่างดอลลาร์ หรือแม้แต่สินทรัพย์ Digital ใหม่ๆ อย่าง Bitcoin ก็ไม่ได้อยู่แยกขาดจากกันเลย
แต่กลับมีปฏิสัมพันธ์ส่งผลกระทบถึงกันอย่างน่าสนใจครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้เราเข้าใจภาพรวมตลาดได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ ว่าทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดเลย
ครับผม และจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผุดขึ้นมาให้เราลองคิดต่อยอดกันดู
ค่ะคำถามอะไรคะ
คือในเมื่อตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคาบิตคอยน์ในปัจจุบันเนี่ยมันผูกโยงกับการตอบสนองต่อนโยบายการเงินและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างมาก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ล่ะครับ ถ้าในอนาคตข้างหน้า สมมุติว่ามุมมองหรือการรับรู้ของผู้คนต่อตัวบิตคอยน์เอง มันเกิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลย
แต่คนเริ่มหันมาใช้มันในการทำธุรกรรมจริง ๆ แบบซื้อของจ่ายเงินในชีวิตประจำวันกันอย่างแพร่หลายมากๆเลยแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าบทบาทพื้นฐานหรือ use case ของ Bitcoin มันเปลี่ยนไปจริง ๆ จนคนส่วนใหญ่มองมันเป็นเอ่อสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน มากกว่าเป็นแค่ที่เก็บมูลค่า หรือสินทรัพย์เก็งกำไร ความสัมพันธ์ที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้ ระหว่าง Bitcoin กับทองคำและก็เงินดอลลาร์เนี่ย มันจะยังคงเหมือนเดิม หรือมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนได้บ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะครับ ทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูครับ
ถ้าบทบาทมันเปลี่ยนไปความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นจะเปลี่ยนตามไปด้วยไหมนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ยินดีครับ